นี่ค่ะเจี๊ยบซื้อมา10 กิโลเนาะ จะเอามาทำปลาร้าด้วย แล้วก็ทำปลาแดดเดียวด้วย เจี๊ยบก็จะเอาเนี่ยปลาสดๆขึ้นจากน้ำมาเลยนะคะเนี่ยขึ้นจาก ปลาสวีเดนเขาเรียกปลาเมิดเมิดปลาเมิด มันจะมีตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างนี้เลยเนาะ เล็กกลางผสมผสานกันมานะเป็นปลาชนิดเดียวกันนะคะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวเจี๊ยบก็จะเอา ทั้งทำปลาร้าแล้วก็ทำปลาร้าแบบ เอาไว้ทำแบบ ปลาร้าบองปลาแดกนะคะ ส่วน อันเนี้ยตัวเล็กๆพวกเนี้ยก็จะเอาทำหมดเลยเนาะ เจี๊ยบก็จะล้างแล้วเจี๊ยบจะมาทำให้ดูตามขั้นตอนนะคะ นี่นะคะเจี๊ยบก็ถอดเกล็ดปลาเนาะ ถอดเกล็ดปลา แล้วก็จะทำความสะอาดค่ะ นี่ แล้วก็จะมาคัดแยกออกนะว่าจะทำปลาร้าเท่าไหร่แล้วก็ ทำปลาแดดเดียวเท่าไหร่นะคะ
ไปนะเดี๋ยว นี่ สะอาดสะอาดนะคะ อีกค่ะ
นี่ค่ะปลาตั้งซื้อมาทั้ง10 กิโลนะปลาเมือด10 กิโลเจี๊ยบก็จะแยกนะทำปลาร้านี่ไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนี่ ค่ะล้างเรียบร้อยทำความสะอาดล้างไหลน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอันนี้แยกไว้ทำแดดเดียวเนาะ อันนี้เจี๊ยบจะทำแดดเดียว ค่ะ ปลา10 กิโลเมื่อเอาหัวเอาขี้เอาอะไรออกแล้วเหลือประมาณ8 กิโล เพราะเจี๊ยบตัดหัวเลยเอาแต่เนื้อปลาล้วนๆนะคะ8 กิโลเจี๊ยบเอามาทำปลาร้า5 กิโลค่ะ อันนี้เอาไว้ทำแดดเดียวประมาณ3 กิโล ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็เจี๊ยบจะหมักอันนี้ทำปลาร้านะคะเจี๊ยบจะทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ5 กิโลนี่เจี๊ยบจะใส่เกลือนะคะเกลือเม็ดนะคะ9ก็ ไม่ใช่9ค่ะ อันนี้เจี๊ยบก็ไปชั่งแล้วเนาะเกลือเนี่ยเจี๊ยบจะหมักไว้ค่ะ หมักไว้ 2-3 วันนะ800 มิลลิกรัมเจี๊ยบจะใส่800 มิลลิกรัมเนาะ เนี่ยค่ะ หมักไว้3 วันขึ้นไปอะค่ะ เกลือกิโลหนึ่งเนี่ยเจี๊ยบใช้800 กิโลกรัม เอาใส่ไว้คลุกให้เข้ากันนะคะ เนี่ย ไว้ แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะแล้วเจี๊ยบก็จะคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ กลัวเกลือไม่พอเนาะนี่เจี๊ยบจะใส่อีกร้อยสัก100 กรัมเนาะ ใส่ไปแล้ว ใส่เยอะๆเลยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราแช่เกลือหมักเกลือไว้สัก ประมาณ3วันเราก็จะมาดูกันอีกทีนะคะ เอาให้เข้าๆกันค่ะ ทำปลาร้าเจี๊ยบทำทุกปีนะคะ เจี๊ยบทำทุกปีเจี๊ยบก็ลงคลิปไปบ้างแล้วเนาะ ปลาร้าเจี๊ยบก็ปีกว่าแล้วนะที่ทำไปครั้งก่อน หอมอร่อยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเนาะอยู่ต่างประเทศ ทำได้สบายๆค่ะแล้วเจี๊ยบก็จะปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ3วันขึ้นไปนะ3วันไม่เกินประมาณ3วัน7วันค่ะเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะ นี่ค่ะ เจี๊ยบก็จะมีทั้งปลา ตัวใหญ่เนาะ แล้วก็ปลาตัวเล็กทำปลาร้านอน นี่5กิโลนะคะเก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บไว้สัก3วันขึ้นไปนะเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง นะคะเจี๊ยบก็จะเก็บไว้อยู่ต่างประเทศทำกินได้ง่ายๆนะคะ ปลาร้าทำตามเจี๊ยบเลยแล้วอร่อยหอมด้วย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงหลังจากทิ้งไว้นะคะ ให้ปลามัน แบบ แข็งตัวก่อนเจี๊ยบจะทิ้งไว้ประมาณ7วันค่ะ ค่ะ นะคะ7วันแล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ ส่วนปลาที่เหลือนี่นะคะเจี๊ยบจะทำปลาแดดเดียว นะประมาณ2กิโลกว่าๆเนาะ ค่ะ2กิโลกว่า3กิโล ก็ทำปลาเราขี้อะไรออกหมดแล้วมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเบาน้ำหนักมันก็จะไม่ถึงแต่เราทำกินเองง่ายๆสบายๆสไตล์ของเจี๊ยบเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะแล่ก่อนแล้วก็ ใส่เครื่องผสมเครื่องค่ะ นี่จ้าที่เจี๊ยบแบ่งปลามาเนาะ ทำปลาแดดเดียว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาไปตากเนาะ ไม่ได้ทำวิธีให้ดูเนาะแต่ เจี๊ยบก็คือแบ่งมาทำปลาแดดเดียวค่ะ นี่ค่ะพอทำแล้วมันก็เหลือเดี๋ยวมันหดอีกเนาะ <laughs> แต่มันอร่อยมากเลยนะคะเครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็มีแค่ พริกไทยนะคะพริกไทย เกลือน้ำตาลผงชูรส รสดีค่ะแค่นั้นเองนะปรุงตามใจชอบเลยค่ะแต่ ก็ใส่อะไรนิดอะไรหน่อยค่ะเพราะว่ามีเกลือด้วยนะคะ ก็ทำกินค่ะง่ายๆอยู่ต่างประเทศเนาะ เราก็ต้องแบบทำกินให้เป็นมันจะได้ประหยัดด้วยจะได้เก็บเงินเยอะๆเนาะ ค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ นี่นะคะเจี๊ยบก็เตรียมเครื่องมาเนาะจะปั่น ข้าวคั่ว ปั่นทีละครึ่งก่อนเนาะทีละน้อยก่อน นะคะ โซ่ นี่นะคะ เราจะไปทำปลาร้าค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะหอมมากเลยนะข้าวคั่วค่ะ เป็นข้าวคั่วนะจริงๆมันเป็นอาหารไก่ <laughs> คนก็เอาไปทำขนมอะไรพวกนี้ละค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ นี่ ทิ้งไว้7 วันแล้วเนาะ เราก็จะมาไม่เอาน้ำเกลือตรงนี้นะ เราจะเทน้ำเกลือออก แล้วเราจะใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วมาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ มันจะได้ไม่คาวเนาะ นี่เราเทออกหมดแล้ว นี่จะทำกินชิ้นมันเนาะ จะทำกินชิ้นปลาร้า กินตัวปลาร้า นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ข้าวคั่วที่เจี๊ยบคั่วไว้ค่ะ เจี๊ยบก็จะใส่เนาะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนก่อนค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนก่อนเนาะ จะได้หอมอร่อย ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่แค่เกลือกับข้าวคั่วนะ คะ ทิ้งไว้สักประมาณปีหนึ่ง เดี๋ยวก็ทำไปทุกๆปีนะคะ เราเทน้ำออกแล้วเราเลยเพิ่มเกลืออีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็คลุกเคล้าข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วแล้วก็คั่วจนมันหอมแล้วค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือเพิ่มอีกนิดหน่อยไม่เยอะนะ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากเกลือ จะทิ้งไว้สักประมาณปีหนึ่งค่ะ ค่ะ ปุ๊บนี่แหละค่ะดู นะคะ แล้วยังไงเนี่ยอันเนี้ยเราก็มาดูกัน หมักไว้นะคะ เป็นปีนะคะนี่แล้วก็มาดูกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ เจี๊ยบก็ทำไว้ทุกๆปีนะคะ ก็ทำไปแล้วก็มีคลิปที่เจี๊ยบทำไป EP 1 2 3แล้วก็มีมาตลอดนะคะ ก็เจี๊ยบก็เราอยู่ต่างประเทศเนาะเราได้ปลามาแล้วก็ทำไว้กินนะ เดี๋ยวพอเวลามันเป็นเนี่ยเราจะกินเนื้อมันได้เยอะๆเนาะ กินเนื้อมันเอามาทำปลาร้าสับหรือเอามาทอดอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ดูคลิปต่อๆไปของเจี๊ยบนะคะนี่ทำง่ายๆสบายนะคะ ทำเป็น ปลาแดดเดียวอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ